เมื่อก่อนน่ะ
เฮ้ยเล่นเล่นเรื่องเดียวเอง
ไอ้ฉันฉันจำได้ตั้งแต่เด็กจนโตนะ
เล่นเล่นเรื่องเดียวไม่กล้ารับละ
<laughs>
สมัยก่อนที่นางเล่นไอ้อ้ำอธิชาติถามอ้ำอ้ำฉันถามตรงๆนะ
เออ
ฉันยังจำประโยคนี้ตลาดอะไรอย่างเงี้ยชาติได้เลยว่า แอปมันแอปสมชื่อเลยจริงๆหรือเปล่าวะ
เออ
ผู้หญิงอะไรมันจะเรียบร้อยขนาดนั้น
เออ
ฉันจำคำตอบเมื่อสิบกว่าปีแล้วที่อ้ำอธิชาติตอบฉันมาเลยว่าไงรู้ป่ะ
แล้วอ้ำแล้วอ้ำตอบว่า
มดดำ เขาจะ คนจะไม่แอปหรอกเพราะอะไรรู้ป่ะแม่งกระพริบตาแม่งก็ยังกระพริบตาช้าช้า แค่กระพริบตาทุกวันนี้ยังเร็วขึ้นเยอะมากแล้วนะ
ใช่
เออ
ใช่ใช่แต่งานพิธีกรทำให้เร็วขึ้นค่ะเอางานพิธีกรกับลูก
อืมลุกเร็ว
อืมเราต้องตามลูกให้ทัน
ทำให้เร็วขึ้นเพราะว่า
ฮะ
เพราะลูกเร็วมากค่ะแล้วก็แล้วก็พูดเยอะขึ้นเนี่ยก็คือจากทั้งสองอย่างเลยทั้งจากงานพิธีกรแล้วก็ลูกสาวทำให้ต้องพูดพูดเยอะที่สุดในชีวิตเลยอ่ะ
อืม
ลูกสาวแตกต่างจากแม่มากเลยอ่ะ
ใช่
ยิ่งโตยิ่งต่างอ่ะแอฟ
เป็นเด็กแก่นเป็นเด็กแบบว่า
เป็นแก่นแบบเป็นเด็กรู้เลยเด็กคนนี้มันจะเอาตัวรอดของมันเองได้ทุกอย่าง
พูดเก่งเขียนเก่ง
อืม
ใช่ค่ะชอบแสดงออกค่ะแล้วก็แบบมั่นใจแล้วก็แบบกล้าคิดกล้าทำอะไรก็คือทุกอย่างที่แบบตรงข้ามกับแม่
อืม
อืมแสดง
ตรงข้ามกับแม่ ซึ่ง
จริงๆอาจจะเป็น inner แม่ที่แบบอะไรไม่กล้าทำไงก็ไปใส่กับลูก ลูกก็แบบเต้นไม่หยุดอะไรแบบเนี้ยค่ะ
เราสอนให้เขาเป็นหรือว่าเขาเป็นจากโดยตัวเขาเอง
เขาเป็นเองแต่พี่น็อตก็จะเห็นว่าเหมือนลูกเกิดมาพร้อมกับ
อะไรบางอย่างของเขาอะเนอะ
ความเป็นตัวตนของเขาที่มันชัดเจนของเขาเพียงแต่ว่าแอฟคิดว่าในแต่ละบ้านแตกต่างกันแค่ว่าเราปล่อยเขาไหมหรือเราไกด์เขาไปทางไหนหรือ
อืม อืม
อืม
เราแบบสกัดกั้นบุคลิกบางด้านของเขาไหมแต่ของแอฟแอฟเห็นแล้วว่าต่างแต่ก็ไม่เป็นไร
อืม ปล่อยเต็ม
ลุย
ยังได้
ที่
เลยลูกค่ะ
อยู่เพราะวัยนี้จะเป็นวันที่ขี้สงสัยเหมือนที่แอฟพี่แอฟเคยเล่าให้หนูฟังว่าแบบเริ่มสงสัยว่าผีมีจริงไหมอะไรมีจริงไหมจะ
จริง
ใช
มาถามเราอย่างเงี้ยใช่ไหมคะพี่แอฟค่ะ
่ค่ะก็คือคุยถามทุกอย่างค่ะ
อืม ก็สนุกแม่ก็ได้พูดได้คุยกับลูก
ใช
ค่ะ
ซึ่ง
่
อืม
เป็นแม่ที่ทันสมัยเห็นไหมทุกวันนี้ นางไปทำพิธีกรนางก็เอาลูกไปด้วยนะ
อืม
ถ้ามีโอกาสนางก็เอาลูกนางไปด้วยคือจนเด็กอ่ะทุกวันนี้แปลกเด็กไม่กลัวกล้องสมัยเราเด็กๆเรายัง
ใช่
เข
เฮ้ยิ
น
อืม
เขินยังมีความเกรงๆเนาะ
ใช่
เด็กทุกวันนี้เราสังเกตเนี่ยนางไม่กลัวกล้อง
ค่ะ
ก็มันอยู่กับกล้องกับเด็กอะถือมือถือมาถ่ายอย่างเงี้ยนะพ่อแม่ถ่ายรูปมันเนอะมันก็อยู่กับกล้อง
มาอยู่กันตั้งแต่เด็กๆเลย จนวันหนึ่งที่นาง
ใช
มาตลอด
ไปเล่นวันท่องอ่ะ
อืม
นางมาขอ
เออ
อ๋อ
นางเป็นคนบอกให้นางไปเล่นหรือนาง
มีคนติดต่อมาฮะ
อยากเล่น
คือช่วงนั้นแอฟถ่ายละครกับพี่สันอยู่แล้ว
อ่า
ค่ะ
ค่ะขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอก็ก็ทำงานกับพี่สันแล้วพี่สันก็พูดขึ้นมาตอนแรกแอฟก็แบบพูดเล่นหรือเปล่าเพราะว่าโตขึ้นมาเป็นพี่ใหม่ดาวิกานะ
เออ
หรือพี่สันแย่เล่นเนี่ยพี่สันบอกจริงๆแต่มีข้อแม้คือจะต้องมา
ค่ะ
casting นะ
อืม
เออ
ออกไป cast เหมือนเด็กทั่วไปเลย
ใช่ค่ะแต่ว่าตอนนั้นก็คือไม่ได้ไป cast นะสถานที่แต่ต้องส่งเทป
ค่ะ
อืม
อืม
ค่ะส่งคลิปอย่างเงี้ยค่ะส่งเทป <laughs> รุ่นนี้โบราณมาก
<chuckles> ส่งวิดีโอ
ถ่ายถ่ายถ่ายวิดีโอไว้ให้ใช่ไหมฮะ
ส่งคลิปส่งคลิปไปให้เขา
ส่งคลิปส่ง
เดี๋ยว
อ่า
คลิป
นี่ฉันเพิ่งว่าฉันเพิ่งถามไอ้เด็กรุ่นพวกเนี้ยเนี่ยเด็กทีมงานอ่ะ
อืม
พวกมึงทันกันว่าส่งเทปกันหรือเปล่าอะไรคุณแม่ส่งเทปคือพี่ไม่ทันส่งเทปกันแล้วว่ะ
ส่งเทป ส่งคลิปอ่ะ
ส่งคลิปไป
ส่งคลิป
อ่าแอฟก็
อ่าหลังจากที่น้องปีใหม่เขาได้ทราบว่ามีคนติดต่อสนใจอยากให้น้องไปเล่นละครน้องเขาว่ายังไงบ้าง
โอ้แอฟถามปุ๊บเขาตอบตกลงเลยค่ะคือเขาชอบ
อุ้ย
โอ้เหรอ
แสดงว่าชอบ
เขาอยากแล้วก็พอดีเขาเคยเจอลุงสันแล้วหลายครั้งเขา
แสดงว่านางชอบ
ค่ะ
ก็รู้สึกสนิทใจเขาก็อยากทำแต่แอฟก็เลยบอกเขาว่าถ้าทำลูกต้องทำตามกติกานะก็คือว่าต้อง
ค่ะ
casting เหมือนคนอื่นๆเราทำแม่ทำ cast กันเอง
อืม
ก็แม่เล่นเป็นขุนช้างพี่เปิ้ลเลยค่ะเล่นเป็นขุน
แม่เล่นเป็นขุนช้างว่ะ
เออ
เป็นขุนแผน
เออ
ค่ะ
แล้วปีใหม่เป็นวันทองก็ cast กันเองเนี่ยนะคะแล้วก็ส่งคลิปไปก็บอกกับเขาก่อนว่าอันนี้ต้องทำเหมือนทุกๆคนอันนี้เพื่อประโยชน์ของเราเองนะลูกว่า ลุงสันจะได้เห็นไปเลยว่าเราเล่นได้หรือเล่นไม่ได้ถ้าเล่นไม่ได้เราจะได้ไม่ไปเป็นปัญหาหน้างาน
อืม
ค่ะ
อืม
ถ้าเล่นไม่ได้สมมติ cast ไม่ผ่านแล้วก็ cast ใหม่ไม่เป็นไร
ค่ะ
อืม
แล้วเราก็จะเจอสิ่งที่เหมาะกับเราอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าโอเคเขาตกลงเขาเขาจะเข้าใจในกติกานี้ว่าถ้าส่งไปอาจจะได้หรืออาจจะไม่ได้เขาเขาต้องยอมรับในกติกา
อืม อืม
คือไม่อยากเขาเสียใจ
ก็บอกเขาตรงๆ
ใช่ค่ะแต่ก็ต้องให้เขายอมรับค่ะว่าว่ามันอาจจะไม่ได้ก็ได้ถึงเวลาแบบเออเราต้องไม่มีปัญหานะถ้าไม่ได้
ค่ะ
อืม
เขาก็รีบถามว่าอ๋อหนูไม่มีปัญหาค่ะแต่ว่าใครเป็นคนตัดสินคะ
อ่า
ลุงสันใช่ไหมคะ
อ่า
<laughs> ก็จะแบบเริ่มเล็งเป้าไว้ที่ลุงสันบอกอ๋อ
มั่นใจแล้วรู้จักอยู่แล้ว
ไม่ใช่ลุงสันคนเดียวก็หลายคนอะไร
อืม
ค่ะ
เงี้ย
อืม